โอเคนะคะ ส่วนผสมก็มีใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาเราล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นมะนาวค่ะ แล้วก็ใบหม่อนค่ะ ใบหม่อนก็เอาไปล้างให้สะอาดนะคะ ทุกอย่างที่เราทำเราก็ต้องล้าง ทุกอุปกรณ์อะไรก็ต้องล้างให้สะอาดค่ะ ประมาณ5 ถึง 10 ใบก็ได้นะคะ เพราะว่าใบหม่อนนี้นะคะ มันช่วยเรื่องตาดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาไปตัดเป็นชิ้นๆเล็กๆเลยนะคะ เอาไปตัดเลย ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ถ้าไม่ตัดเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นก็ได้ ถ้าเราไม่ขี้เกียจไม่อยากตัดเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นก็ได้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราเตรียมเข้าไปเลยนะคะ เราเอาไปใส่จานค่ะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวเราก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ ส่วนมะนาวนี้เราใช้เข้าไปครึ่งลูกก็ได้นะคะ ถ้าคนกินหลายคนก็ต้องเยอะ เอาจำนวนมาเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็หั่นมันไปนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ ให้มันกินง่ายค่ะ เป็นขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เตรียมหม้อมานะคะ แล้วก็ใช้ใบโหระพาเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยใบหม่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ ที่หั่นบางๆเรียบร้อย แล้วก็เตรียมน้ำร้อนเข้าไปค่ะ น้ำร้อน มันจะช่วยให้การเดือดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เราต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจากที่ต้มได้ 10 นาทีเสร็จแล้ว คุณก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นลงก่อนนะคะ ถึงจะได้ดื่มได้อร่อยนะคะ แล้วก็เราปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นลงก่อน แล้วก็เราก็เตรียมน้ำผึ้งแท้นะคะ น้ำผึ้งหรือก็น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ เราใช้เข้าไปนิดนึงเพื่อให้ดื่ม มันมีรสชาติ อร่อยขึ้นแล้วก็ดื่มง่ายขึ้นนะคะสำหรับวิธีการกินก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ คุณก็เก็บไว้ในตู้เย็นกินก็ได้นะคะ เป็น2เวลาค่ะ แล้วก็คุณกินติดต่อกันไป7วันนะคะ คุณก็เห็นว่ามันจะดีมากๆ ตาของคุณนะคะ จะหายตามัวตาเบลอตาแฉะหายหมดเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรธรรมชาติดีมาก สำหรับดวงตาของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ